ห้าร้อยเจ็ดสิบ แอมป์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ขับช้ามันก็จะเบาๆหน่อย แต่ถ้าขับเร็วมันก็จะหนักนิดนึง เพราะมันคือ safety ของพวงมาลัยไฟฟ้า รุ่นอื่นไม่มีนะ รุ่นนี้มีแล้วนะคะ การดูแลนะคะจะบอกว่า maintenance นี่ง่ายมากๆ feel แบบไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่ะ ควรเปิดนะ เจ๋งอันเนี้ยเนี่ยชาร์จด้านหน้าสะดวกกว่าเยอะเลย สวัสดีค่ะ มาพบกับกิ๊กแล้วนะคะ วันนี้นะคะ กิ๊กจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ น้อง ZS EV ของเรานะคะ ก็กำลังส่งมอบนะคะ วันนี้ลูกค้านะคะพี่ต่ายเนาะมาจากสัตหีบกันเลยทีเดียวนะคะ มารับรถคันนี้นะคะ เป็นรถ ZS EV นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะวิ่งได้ สี่ร้อยสาม กิโลค่ะ ราคาเขาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ วี ทู แอล มาให้ด้วยนะคะ ที่ วี ทู แอล ก็จะเป็นที่ตัวเหมือน ไฟจากรถนะคะ จ่ายไปให้เครื่องใช้ไฟฟ้า เหมือนพวกแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าม้วนผมอะไรในรถนะคะ แถมไปให้ด้วย แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ มาพร้อมกับ wall charge ให้ด้วยนะคะ ของเรานะคะ แถม MG Home Charger มาให้ด้วยนะคะ จะอยู่ด้านหลังรถนะ เดี๋ยวกิ๊กพาไปดู แล้วก็ฟรีค่าติดตั้งให้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะ ตัวนี้นะคะ รับประกันแบตแบบจุกๆไปเลย แปด ปีนะคะ หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล โอเค มาดูกันเลยดีกว่าว่าน้องคันนี้ มีดีอะไรบ้าง อ่ะ เริ่มจากข้างหน้าเลยนะคะ ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าเขาจะเป็นการดีไซน์แบบมินิมอลแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ แบบชัดเจนแบบนี้ แล้วก็กิ๊กอะรู้สึกว่าอ่าเขาไม่ได้ดีไซน์แบบรกเกินไปนะคะ ดูแบบเป็นเรียบง่ายนะคะ แล้วก็ดูเท่ด้วยนะคะ ส่วนกระจังหน้าเขาอะค่ะ ถ้าลูกค้าสังเกตนะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นกระจังหน้าอ่าแบบปิดมาเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นรถไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่กิ๊กชอบที่ชาร์จค่ะ ที่ชาร์จนะคะเขาอยู่ด้านหน้าเลย ข้อดีคืออะไร เวลาลูกค้านะคะ เข้าชาร์จอ่า สถานีชาร์จเนาะอ่าก็คือเข้าเอาหน้าทิ่มเข้าไปได้เลย ไม่ต้องถอยหลังนะคะ ก็ไม่ต้องถอยข้างนะคะ ชาร์จด้านหน้าสะดวกกว่าเยอะเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับอ่าจริงๆ อันเนี้ยไม่ได้แต่งชุดแต่งนะคะ เดิมๆน้องเขาได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นสเกิร์ตแบบนี้เลยนะคะ เป็นสเกิร์ตที่เป็นสีสี silver เนาะตัดกับสีดำและตัวรถเขาอะค่ะเป็นสีขาวนะคะ จริงๆคันนี้มีอ่ามีสีขาว สีดำสีอ่าบรอนซ์เงินนะคะ สีน้ำเงิน แล้วก็มีสีแดงนะคะ แต่ถ้าตัวนี้ค่ะ สีขาวจะฮอตฮิตมาก ถ้าเป็นรถ อี วี มันจะสวยเนาะโอเคค่ะ ด้านหน้าก็ประมาณนี้มาดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ด้านข้างนะคะเขามาพร้อมกับล้อยางล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ สเปคของเขาอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เป็นยี่ห้อของ Bravo เนาะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ล้อแม็กของเขาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับฝาครอบให้ด้วย ลูกค้าถ้าบางคนไม่ชอบแบบว่าฝาครอบนะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ วิธีการถอดเนี่ยถอดไม่ยากนะคะ มันเป็น snap เนาะสามารถถอดได้เพราะบางคนอาจจะไม่ชอบ แล้วก็ข้างในเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วเนาะแล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็มาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างแน่นอนคันนี้เป็นตัวท็อปใช่ไหมคะ มาพร้อมกับกล้องรอบคันแล้วนี่ สังเกตจากจุดนี้เลยนะคะ กล้องรอบคันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ blind spot blind spot ก็คือเขาเรียกว่าจุดอับสายตา เวลาวิธีการใช้งานนะคะ ระบบของเขาจะเป็น auto อยู่แล้ว สามารถเลือกปิดหรือเปิดได้นะคะ บางคนไม่ชอบให้แบบแจ้งเตือน แต่ถ้าถามกิ๊กนะ เปิดไว้ดีกว่าค่ะ มันจะเป็นสัญญาณสัญลักษณ์สีส้มๆ เวลารถมาข้างๆ บางทีเราไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ น้องเขาก็ช่วยได้ โอเค มาดูด้านในกันนะคะ อีกนิดนึง อันนี้มี smart keyless มาให้แล้วนะคะ ก็เวลาคุณผู้หญิงนะคะ ถือของเยอะๆนะคะ กดแค่ทีเดียวนะคะ แล้วก็เปิดได้เลยเนาะอ่ะโอเค คันนี้นะคะ กิ๊กติดตั้งฟิล์มให้พี่ต่ายแล้วนะคะ ลูกค้ากิ๊กเองนะคะ ฟิล์มของกิ๊กนะคะ ไม่ใช่ฟิล์มธรรมดานะ กิ๊กอะอัปเกรดเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะคะ จะเป็นของลามิน่ากาเซีย หรือว่าจะเป็นของไฮคูก็ได้ แล้วแต่ชอบเลย โอเค มาดูด้านในกันเลย กะว่าจะรีวิวแป๊บเดียวเลยเนี่ย <laughs> โอเค รีวิวด้านในนะคะ ด้านในคันนี้ อ่าด้วยความที่น้องเขาเป็น เอส ยู วี เนาะอ่า แล้วก็จะได้ feel เหมือนแบบยกสูงอะค่ะ ทัศนวิสัยในการขับขี่จะเห็นชัดมาก จะเห็นชัดกว่ารุ่นอื่นๆเนาะที่เป็นรถไฟฟ้า แล้วก็คันนี้จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้แล้วนะ นี่เลย รู้สึกหกทิศทางเนาะพี่แอม เนี่ยค่ะ ด้วยความที่เราตัวเล็กเนาะหรือตัวเตี้ย แล้วก็ปรับ <laughs> ปรับขึ้นสูงนิดนึงเนี่ยค่ะ สูงได้ขนาดนี้เลยนะคะอ่ะให้มันพอดีกับขา พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็ธีมเขาจะเป็นสีดำเห็นไหมเนี่ยค่ะ จะตัดกับด้ายสีแดงเนาะพวงมาลัยไฟฟ้าข้อดีคือ มันจะแปรผันตามความเร็วนะคะ ขับช้ามันก็จะเบาๆหน่อย แต่ถ้าขับเร็วมันก็จะหนักนิดนึง เพราะมันคือ safety ของพวงมาลัยไฟฟ้า นี่คือข้อดี ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น multifunction ทางซ้ายมือนะคะ บวกลบนี่ก็คือบวกลบเสียงนะคะ เป็น volume เนาะ แล้วก็อันนี้สามารถใช้โทรศัพท์ในรถได้แอบคันนี้นะคะมี iSmart มาให้แล้ว iSmart ใช้ผ่านแอปพลิเคชัน หรือใช้ผ่านรถก็ได้นะคะ วันรับรถเนี่ยค่ะ กิ๊กจะสอนใช้ข้อดีของมันคืออะไร ยกตัวอย่างให้สักข้อสองข้อแล้วกัน อ่า สามารถใช้ดูพิกัดรถได้ผ่านแอปพลิเคชันนะคะสองคืออันนี้ชอบมาก ผ่าน สมมติว่าเราจอดรถที่กลางแดดใช่ไหมคะ เราสามารถกดเปิดแอร์นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันได้ รู้สึกจะได้นานประมาณ สิบ นาที แอร์ฉ่ำเลยค่ะ ก่อนขึ้นรถนะคะ เยี่ยมมาก โอเค ฝั่งขวามือนะคะ ตัวนี้จะเป็นคำสั่งเสียงเนาะที่กิ๊กแจ้งเมื่อกี้นะคะ ใช้ iSmart ยกตัวอย่างเช่นเปิดบลูทูธ เปิดสลูปอะไรได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ มาพร้อมกับแดชบอร์ดเนาะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นในคอนโซลเนาะ คันนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วนะคะ แล้วก็จะมี Wireless Charger ให้ด้วยแบบไร้สายเลยนะ แล้วก็จะมีช่วง อ่าเขาเรียก จุดช่อง ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ อ่า ยู เอส บี ซี มาให้อย่างละหนึ่งจุดนะนะคะ เพื่อที่จะชาร์จรถได้ แล้วก็จริงๆอ่ะที่ชาร์จรถนะคะมีทั้ง Wireless Charger แล้วก็เสียบสายได้ แล้วแต่จะเลือกใช้เลยนะคะ โอเค ทีนี้ หัวเกียร์ของเขานะคะ หัวเกียร์ของเขาจะเป็นหัวเกียร์แบบไฟฟ้านะคะ เป็นแบบหมุน จะคล้ายๆตัว เอ็ม จี โฟร์ นะ แต่ตัวนี้ค่ะ แต่คิดว่ามันสวยกว่า <laughs> มันดูไฮโซกว่า แล้วก็สวยกว่า และปุ่ม ปุ่มคีย์ลัดของเขาอะค่ะ อ่า รุ่นอื่นไม่มีนะ รุ่นนี้มีแล้วนะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่นโหมดนะคะ เขาปรับตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ย ปรับตรงนี้นะคะ แล้วก็ระดับเคอร์ เคอร์ก็ปรับตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ อ่า ส่วนแบตเตอรี่นี่สามารถดูค่าแบตเตอรี่ได้นะคะ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ โอเค ทีนี้ รุ่นนี้นะคะ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วเนาะ แล้วก็ออโต้โฮนะคะ ออโต้โฮใช้ในกรณีที่ติดไฟแดงนะคะ เวลาลูกค้าไม่ต้องแบบเหยียบเบรกตลอดนะคะ ก็ใช้ อ่า option นี้ได้นะคะ เหยียบเบรกค้างปล่อยรถได้เลยนะคะ แล้วพอไฟเขียวปุ๊บ เราก็ค่อยๆเหยียบคันเร่งนิดนึง อ่ะ ก็อันนี้กิ๊กใช้บ่อยนะคะ มีประโยชน์มากจริงๆนะ อ่ะ ส่วนการดีไซน์ในห้องเครื่อง เอ้ย ส่วน ส่วนการดีไซน์ภายในอีกนิดนึงแล้วกัน ตัวนี้นะคะ เป็นคอนโซลแบบ แบ่งสัดส่วน partition แบบว่าดีมากเลย คือเอาขามาก่ายกันไม่ได้เลยนะ <laughs> ก็คือ ก็คือแบบว่าส่วนของ โอ้ย ส่วนของคุณแฟน ส่วนคนขับรถนะคะ เอ่อ ก็แบ่งสัดส่วนแบบชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะ อ่า สามารถวางได้สองแก้วเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีที่ปิดมาให้ด้วย ชอบนะ เนี่ย ใส่ใจอะ ชอบ แล้วแบบ คือ feel ดีอะ texture โอเคมากเลยอะค่ะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะ จะเป็นธีมดำ ด้ายแดงนะคะ คือมันบ่งบอกถึงความสปอร์ตนะคะ เพราะว่ารถไฟฟ้า มันไม่มี เขาเรียกอะไร มันไม่ต้องรอแบบ อัตราเร่งหรืออะไรนะคะ มันไปได้เลยนะคะ รถ รถไฟฟ้านี่คือถ้าคนที่มาซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยส่วนมากอะค่ะ จะเป็นคนขับรถไวเนาะ <laughs> ส่วนตัวกิ๊กก็เหมือนกัน ชอบมากเลยไม่ต้องรอแบบรอรอบอะไรเงี้ย โอเค ก็คันนี้ค่ะ อ่า มีซันรูฟแล้ว เดี๋ยวเปิดซันรูฟให้ดูไหม เดี๋ยวกิ๊กเปิดซันรูฟให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะคะ เป็นซันรูฟแบบ panoramic sunroof แล้วนะคะ ก็คือกว้างถึงตอนที่สองเลยนะคะ ข้อดีของเขาคือมันจะทำให้ภายในอะค่ะ คนที่นั่งข้างในรู้สึกแบบไม่อึดอัดนะคะ ปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็จะได้วิวแบบวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะคะ โอเค เป็นซันรูฟแบบเปิดไฟฟ้านะคะ นี่เลย นี่ อันนี้เปิดแบบรับแสงนะคะ แล้วก็เขามาพร้อมกับม่านม่านไฟฟ้าแล้วด้วยเนาะสองแบบ ถ้าเปิดแบบรับแสงอะค่ะ มันจะเป็นแค่ตอนเดียวนะคะ แต่ถ้าเปิดแบบว่า พรีวิวอะค่ะ มันก็จะได้เนี่ยถึงตอน
ยินดีต้อนรับค่ะ
ถึงตอนข้างหลังเลยแบบนี้
คุณรุ่งฤดี
อ่า feel แบบไปเที่ยวต่างจังหวัดอะคนเปิดนะ เจ๋งอันเนี้ยอันเนี้ยชอบมาก โอเค เดี๋ยวกิ๊กปิดก่อนนะ โอเค
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ประมาณนี้
ปีสองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาที
แล้วก็กิ๊กอะค่ะ อ่าแถม
สภาพอากาศที่สะพาน
ติดฟิล์ม
สูงมี
ซันรูฟให้ลูกค้าด้วยนะคะ
เมฆเป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิ
ลูกค้าไม่ได้ร้องขอแต่เราให้นะคะ
ยี่สิบเจ็ดจุดแปดองศาเซลเซียสขอ
ก็คือไม่กักเลยสำหรับลูกค้าที่แบบว่าสนใจเนี่ยค่ะ ก็มามาดูรถหรือมา test รถกันก่อนได้นะ ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ โอเค ขายของพอนิดนึง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลยนะคะ อ่า ด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแพนไปดูนิดนึงว่ามันกว้างมากเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ข้างหลังจะเป็นเบาะหนังรอบคัน มาพร้อมกับที่วางของตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าอ่าที่วางแขนนะคะ สามารถใส่แก้วน้ำได้สองแก้วเลยนะคะ ค่ะ ก็มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเขาจะดีไซน์แบบนี้เลยนะคะ เขาจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะคะ ตัวนี้จะมาให้สามจุดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีเรดาร์หลังมาให้ด้วย เพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เรดาร์คือเวลาเหมือนลูกค้าถอยหลังมานะคะ จะมีแจ้งเตือนให้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็มาที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ให้ดูที่ใส่ของด้านหลังนิดนึง อ่า นี่ไงที่กิ๊กแจ้งนะ มีจริงๆ อันนี้เป็นที่บังตา สามารถวางของได้ระดับหนึ่ง ไม่ต้องหนักมากเงี้ย วางได้นะคะ สามารถถอดเก็บได้นะ แล้วกล่องนี้เป็นกล่องอะไร กล่องอัศจรรย์ <laughs> กล่องนี้นะคะ ก็เป็นกล่อง เอ็ม จี Home Charger นะคะ ที่กิ๊กแจ้งไปตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ว่าเราแถมให้ลูกค้าด้วย พร้อมกับฟรีค่าติดตั้งให้ ติดตั้งให้ถึงที่บ้านเลย ส่วนลูกค้าที่ยังมีแบบ เอ้ย ซื้อรถไฟฟ้าคันแรก ยัง อ่า ยังสงสัยในเรื่องการติดตั้งไฟฟ้าระบบมิเตอร์ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ สอบถามหรือคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็กิ๊กแถมเป็นถาดท้ายให้ลูกค้าด้วยเนาะ ด้านหลังนะคะ จะสังเกตว่าเบาะอะค่ะ เขาสามารถพับแยกได้ ปรับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะคะ ใช้ในกรณีถ้ามีผู้โดยสารนั่งด้วยคนนึง หรือว่ามีของอะค่ะ สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ โชว์นิดนึงแล้วกัน ด้านล่าง ด้านล่างนะคะ จะเป็น วี ทู แอล มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ อ่า emergency charge นะคะ ในกรณีถ้าลูกค้าไปต่างจังหวัดแล้วมันไม่มีจุดชาร์จจริงๆอะ ชาร์จไฟบ้านได้นะคะ น้องไม่ตุยนะคะ สามารถชาร์จได้นะคะ แต่มันจะเข้าแบบชั่วโมงละประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ เข้าน้อยแต่ก็คือใช้ได้ไปต่อได้นะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกิ๊กพาไปดู ก็คือ ฝากระโปรงนั่นเองเดี๋ยวกิ๊บเปิด ไม่ค่อยมีใครรีวิวห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวกิ๊บจะรีวิวคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะ อ่ะ น้ำหนักไม่หนักไม่หนักมากนะนะคะ ผู้หญิงนะคะสามารถแบบว่าเปิดได้สบายๆเลย แล้วก็มีที่ค้ำแบบนี้นะคะอ่าทีนี้อ่า ในนี้มีอะไรบ้างนะคะก็อันนี้อย่างแรกเลยนะคะตัวนี้จะเป็นกล่องฟิวส์ค่ะลูกค้าลูกค้าไม่ต้องมาทำอะไรเลยนะคะกล่องฟิวส์อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ลูกเล็กนะคะแล้วก็ตัวนี้สเปคของเขานะคะเขาจะมาใน ค่า ซี ซี เอ เนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบแอมป์เลยนะคะตัวนี้นะคะก็ติดลบได้ถึงสิบแปดองศาข้อดีคืออะไรเวลาลูกค้าไป ไปเที่ยวนะคะในอากาศที่หนาวมากๆนะคะน้องเขาสามารถสตาร์ทติดได้ง่ายเลยนะคะเพราะว่ารองรับอยู่ที่สิบแปดองศาติดลบสิบแปดองศาเลยตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวจ่ายไฟนะคะตรงนี้แน่นอนลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะเพียงแค่เข้าศูนย์เช็คระยะพอเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะคะสีชมพูเนาะมันก็ไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันตรงนี้นะคะโอเคเป็น self service นิดนึงลูกค้าเติมน้ำนะคะเป็นเป็นน้ำดื่มก็ได้ค่ะแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าน้ำที่ปัดน้ำฝนนะคะก็ไม่แนะนำให้เป็นพวกน้ำบาดาลนะคะเนาะเดี๋ยวมันจะแบบอุดตันในระยะยาวเนาะโอเคค่ะการดูแลนะคะจะบอกว่า maintenance นี่ง่ายมากๆลูกค้าเพียงเข้าศูนย์เช็คระยะให้ตามรอบนะคะศูนย์ของเราก็จะอยู่พิกัดตรงรามคำแหงบางกะปิมีนบุรี ย่านนี้สามารถเข้าที่เราได้เลยของเราจะครบวงจรเลยนะคะแล้วก็ของเราจะฟรีค่าแรงให้ห้าระยะด้วยนะคะโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวนะคะรถ ZS EV นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้เลยสีขาวของลูกค้ากิ๊กเองนะคะที่จะมารับรถวันนี้นะคะก็รับช่วงก่อนปีใหม่ได้รถไปใช้เลยนะคะก็สำหรับใครที่กำลังสนใจนะคะหรือแบบว่าดูรายละเอียดข้อมูลอยู่นะคะสามารถคอมเมนต์หรือติดต่อกิ๊กที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะคะหรือว่า add ไลน์มาก็ได้เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะหรือจะมาทดลองขับก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะกิ๊กลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย